สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ป.5 เหมือนเช่นเคยนะคะ และ สิ่งที่ต้องเตรียมค่ะ นอกจากจะใช้หนังสือแล้วนะคะ กิจกรรมในวันนี้ค่ะ เรายังจะต้องมีกระดาษ A4 นะคะ และก็มีสีค่ะ สีอาจจะเป็นสีไม้หรือสีชอล์กหรืออาจจะเป็นสีน้ำก็ได้นะคะ แล้วแต่ความถนัดของเด็กๆเลยค่ะ ต่อไปเป็นเวลาการเรียนรู้กิจกรรมนะคะ อย่างที่บอกค่ะ กิจกรรมวันนี้ต่อเนื่องจากกิจกรรมของชั่วโมงที่แล้วค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กิจกรรมพร้อมๆกัน พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนแล้วก็สวัสดีรับบี้ด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยก็มาพบกับครูส้มปล่อยเพียงระวีกันอีกครั้งนะคะ
สวัสดีค่ะคุณครู สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
ครั้งก่อนเนี่ยเราเรียนเกี่ยวกับอะไรไป นักเรียนพอจะบอกครูได้ไหมคะ
อ๋อ ครั้งที่แล้วเราเรียนรู้ว่าสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในป่าชายเลนต้องมีการปรับตัว หรือปรับโครงสร้างและลักษณะให้เหมาะสมกับแหล่งที่อยู่ค่ะ
ของสิ่งมีชีวิตเหมาะสมกับแหล่งที่อยู่อย่างไร เพื่อเราจะไปหาคำตอบนี้ด้วยกันค่ะ ก่อนอื่นเราจะมาอ่านจุดประสงค์ของกิจกรรมนี้ในหัวข้อทำเป็นคิดเป็นกันก่อนนะคะ ขณะอ่านก็ให้นักเรียนกดพักวิดีโอไว้ก่อน เมื่ออ่านจบแล้วก็ให้นักเรียนกดเล่นต่อ ถ้าพร้อมแล้วเราไปอ่านกันเลยค่ะ นักเรียนอ่านจุดประสงค์ของกิจกรรมนี้กันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ สำหรับกิจกรรมนี้นะคะ นักเรียนก็จะได้เรียนรู้จากการสังเกต และรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับโครงสร้างและลักษณะของสิ่งมีชีวิตที่เหมาะสมกับการดำรงชีวิตในแหล่งที่อยู่นะคะ และเมื่อทำกิจกรรมนี้แล้ว นักเรียนจะสามารถทำอะไรได้คะ รับบี้ต้องตอบได้แน่ๆเลย
เราก็จะสามารถบรรยายโครงสร้างและลักษณะของสิ่งมีชีวิตที่เหมาะสมกับการดำรงชีวิตในแหล่งที่อยู่ต่างๆได้ค่ะ นี่แหละที่รับบี้รอคอย
แม้ดูท่าทางรับบี้เนี่ยพร้อมมากๆเลยนะคะเนี่ย ถ้างั้นเดี๋ยวครูจะให้เวลานักเรียนไปอ่านขั้นตอนการทำกิจกรรมในหัวข้อทำอย่างไรกันสักครู่ค่ะ ซึ่งมีอยู่ด้วยกัน 4 ข้อนะคะ ขณะอ่านนักเรียนก็สามารถกดพักวิดีโอไว้ก่อนค่ะ และเมื่ออ่านจบแล้วก็กดเล่นต่อ แล้วกลับมาคุยกันต่อนะคะ เอ ครูอยากรู้จังเลยค่ะว่ารับบี้จะไปสำรวจที่ไหนนะ
รับบี้ยังไม่แน่ใจเลยค่ะ แต่รับบี้ก็คิดว่าจะไปที่สวนผลไม้ของคุณลุงค่ะ
น่าสนใจมากเลยค่ะ งั้นครูขอไปด้วยคนนะคะ และครูก็ไม่อยากให้รับบี้ไปสำรวจตามลำพังด้วยนะคะ
เย่เย่งั้นเราไปกันเลยไหมคะคุณครู
โอเคค่ะรับบี้ ตอนนี้นะคะ ครูกับรับบี้ก็ขอตัวไปสำรวจสิ่งมีชีวิตที่สวนผลไม้ของคุณลุงก่อนนะคะ แล้วเราก็จะไปสังเกตโครงสร้างลักษณะของสิ่งมีชีวิตที่พบ1ชนิดค่ะ ซึ่งถ้านักเรียนคนไหนสนใจก็สามารถไปด้วยกันกับครูและรับบี้เลยนะคะ แต่ถ้านักเรียนคนไหนอยากจะไปสำรวจและสังเกตสิ่งมีชีวิตในท้องถิ่นของนักเรียน ก็ให้กดพักวิดีโอไว้ก่อนค่ะ เมื่อนักเรียนบันทึกผลการทำกิจกรรมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กดเล่นวิดีโอต่อแล้วกลับมาสนุกกันต่อค่ะ
อุ๊ยนั่นรับบี้เจอแล้วค่ะ มีนกที่อยู่บนกิ่งไม้ตัวหนึ่งน่ารักมากเลย หัวแหลมด้วย นกอะไรเหรอคะคุณครู
อ๋อ นั่นนกประหลอดหัวโขนค่ะ หรือที่บางคนเนี่ยชอบเรียกว่านกกรงหัวจุกนะคะ
อ๋อ นกกรงหัวจุก มีหน้าล่ะ รับบี้เห็นมันหัวแหลมๆ อ้าว มันบินไปโน่นแล้วค่ะ อ๋อ มันบินไปจิกกินผลไม้นี่เอง น่าจะอร่อยนะเนี่ย เอ๊ะ มันจะบินไปที่ไหนต่อนะ
อ๋อ มันบินไปที่รังค่ะรับบี้ ที่บนต้นไม้ด้านนี้นะคะ
ว้าว รังนกอยู่บนต้นไม้แบบนี้นี่เอง แถมมีลูกนกอยู่ในรังด้วยค่ะ น่ารักจัง รับบี้จะสังเกตโครงสร้างและลักษณะของนกปรอดหัวโขนได้ไหมคะคุณครู
ได้สิคะ แล้วก็รับบี้อย่าลืมวาดภาพโครงสร้างลักษณะของนก พร้อมทั้งระบุแหล่งที่อยู่ด้วยนะคะ
โอเคค่ะ
นักเรียนและรับบี้บันทึกผลการสังเกตเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ไหนครูขอดูผลของรับบี้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ นี่เลยภาพนกปรอดหัวโขนของรับบี้
โอ้โห รับบี้วาดได้สวยแล้วก็ลงรายละเอียดได้ค่อนข้างดีเลยนะคะ แถมยังระบุแหล่งที่อยู่ด้วย งั้นรับบี้ช่วยนำเสนอให้เพื่อนๆฟังหน่อยได้ไหมคะว่าพบอะไรบ้าง
ได้ค่ะ นกปรอดหัวโขนมีปีกหนึ่งคู่ มีขาสองขา มีตีน และมีปากแหลม แหล่งที่อยู่คือบนต้นไม้ที่สวนผลไม้ชายป่าค่ะ
เอ แล้วรับบี้คิดว่าโครงสร้างลักษณะของนกปรอดหัวโขนเนี่ยเหมาะสมกับการดำรงชีวิตในแหล่งที่อยู่อย่างไรบ้างคะ
นกปรอดหัวโขนมีปีกทำให้มันบินไปทำรังบนต้นไม้ และหาผลไม้บนต้นไม้สูงๆได้ค่ะ แล้วก็ปากแหลมๆของมันก็ใช้จิกผลไม้กินเป็นอาหารได้ค่ะ
อธิบายได้ดีทีเดียวค่ะรับบี้ จากที่เราสังเกตตีนของนกนะคะ เราจะพบว่าตีนของนกเนี่ยมีทั้งหมด 4 นิ้วค่ะ เป็นนิ้วข้างหน้า 3 นิ้วแล้วก็ข้างหลัง 1 นิ้วนะคะ ซึ่งทำให้มันยึดเกาะกิ่งไม้ได้ดีค่ะ